สวัสดีครับผมชื่อจอแลวันนี้มารีวิว นี่เลยครับในช็อปเขาจะเขียนว่าชุดปิ้งย่างบาร์บีคิว 4 in 1 นะครับของ Awada อ่านผิดอ่านถูกก็ขออภัยด้วยนะครับตรงนี้เขียนว่า Barbecue Grill Barbecue Grill Tool Set ชุด Barbecue 4 in 1 เดี๋ยวมาแกะกล่องรีวิวกันเลยครับคุณผู้ชม โอเคมาครับมาแกะกล่องกันครับผม สภาพกล่องที่ส่งมาให้ก็ ประมาณนี้นะครับ ออกมาแล้ว กล่องทิ้งไป นี่ Awada ข้างใน เป็นซีฟรูปแบบนี้ มาดูชิ้นแรก นี่มีโลโก้ Awada ด้วยครับ ตรงนี้เอาไว้หั่นเนื้อได้เลย ผิวสัมผัสดีมาก โอเคมาดูชิ้นต่อไป อันนี้เป็นที่คีบถ่านนะทุกคน มีซองมาให้ด้วย ซองก็ในกระเป๋ามีโลโก้ Awada นะ นี่ก็มีโลโก้ Awada เป็น ผิวสัมผัส ตรงนี้รู้สึกว่าค่อนข้างคมหน่อยนะครับอาจจะทำให้บาดมือได้นะ อันนี้เอาไว้คีบถ่านนะฮะ ดูต่อไปอันนี้คือกรรไกร แล้วก็มีโลโก้ Awada คมมาก ชิ้นต่อไปก็จะเป็นอันนี้เอาไว้คีบเนื้อนะทุกคน มีโลโก้ Awada ทุกชิ้นจะมีโลโก้ Awada อยู่นะครับ ข้อเสียเลยนะครับผิวสัมผัสก็คือ มันจะค่อนข้างแบบแอบคมนิดนึงนะ ถ้าเผลอไปขูดก็อาจจะบาดมือได้นะ เป็นไงเอาไว้คีบเนื้อ ชิ้นสุดท้าย ก็จะเป็น ที่ปาดบาร์บีคิวนะทุกคน เป็นซิลิโคน แข็งนะ นิ่มๆ มีโลโก้ Awada ตรงนี้ เค แล้วก็มี ใบเซอร์ อะไรต่างๆ แล้วก็กระเป๋า ก็มีโลโก้ Awada นะครับ รีวิวแกะกล่องคร่าวๆประมาณนี้นะครับ ก็เก็บใส่คืน ไม่ต้องเก็บแหละใครอยากเห็นตอนที่เอาไปใช้งานก็คอมเมนต์มาได้นะครับไว้จะมารีวิวให้ดูนี่ครับชุดบาร์บีคิว 4 in 1 ของ Awada นะฮะ ใครชอบไปซื้อตามได้นะครับทุกคนเดี๋ยวแปะลิงก์เอาไว้ใต้คอมเมนต์บ๊ายบาย